โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมในช่อง JPlay เอ็กซ์ ไนน์ นะครับผมคลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมอีกแล้วนะครับผมผมบอกเลยสายฟรีนะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟนอกหรือเซิร์ฟต่างประเทศตอนนี้นะครับได้ทำการแจกของแบบกระหน่ำเลยนะครับผมแล้วของที่เขาแจกเนี่ยนะครับผมมีแต่แบบโอ้โหมีแต่ของที่แบบเคยนำมาขายแบบราคาแพงๆนะครับทุกคนเออตอนนี้เซิร์ฟไทยก็กำลังจะเข้ามานะครับท่านผู้ชมก็เตรียมตัวได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้กิจกรรม Free Fire เนี่ยอัปเดตบ่อยมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับผมในช่อง JPlay เอ็กซ์ ไนน์ ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง หกร้อย Subscriber แล้วนะครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ถึง หนึ่งพัน sub นะครับผมก็เมื่อถึง หนึ่งพัน sub นะครับผมก็จะมีของมาแจกมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมก็ใครอยากจะรู้ว่าผมมีอะไรมาแจกบ้างนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับให้ถึง หนึ่งพัน Subscriber ไวๆนะครับผมเราจะได้รีบมาแจกของกันเนาะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอัปเดต Free Fire กันนะครับว่าตอนนี้เซิร์ฟนอกเขาแจกอะไรกันบ้างนะครับท่านผู้ชมและผมบอกไว้เลยนะครับว่าสายฟรีเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับท่านผู้ชมโอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับ skin ปืน เอ เค Skull Hunter นะครับผมจำกันได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ GM เซิร์ฟนอกได้นำกลับมาแจกฟรีครับท่านผู้ชมทุกคนฟังไม่ผิดครับตอนนี้ GM เซิร์ฟนอกนะครับผมได้นำ skin Skull Hunter นักล่าหัวกะโหลกนะครับผมนำกลับมาแจกฟรีไปแบบถาวรเลยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ยแบบโอ้โห skin นี้สวยมากๆเลยนะครับทั้งสวยแล้วก็แรงนะครับผมเนี่ย damage นะครับผมบวกสองนะครับผมแล้วก็ reload บวกหนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะครับผมสำหรับ skin นี้นะครับผม skin นี้เคยนำมาขายในราคาแพงๆนะครับผมก็ตอนนี้ต่างประเทศเขานำมาแจกฟรีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสายฟรีนี่เฮกันยกใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนวิธีการรับ skin ปืนนี้นะครับผมก็ได้รับจากการหาโทเค็นนะครับผมสะสมตามที่จำนวนจำกัดแล้วนำมาแลก skin ปืน Skull Hunter ของ เอ เค ได้แบบฟรีๆถาวรเลยนะครับนี่เลยนะครับผมเอาไปเลยฟรีๆถาวรนะครับท่านผู้ชมส่วนโทเค็นนี้นะครับผมก็จะมีสองสัญลักษณ์ด้วยกันนะครับผมก็สัญลักษณ์ที่หนึ่งเนี่ยหาได้จากการเล่นจบแมตช์ต่อหนึ่งเกมนะครับผมสมมติว่าเราเล่นเกมจบหนึ่งเกมมันก็จะสุ่มโทเค็นนี้ขึ้นมาให้เรานะครับว่าแต่ละเกมเราจะได้โทเค็นนี้กี่ชิ้นนะครับผมก็สะสมให้ถึงห้าสิบชิ้นนะครับผมอ่าส่วนโทเค็นสัญลักษณ์นี้นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารับจากที่ไหนนะครับแต่ว่าน่าจะได้รับจากไม่ AirDrop ในเกมก็ที่บอลลูนนะครับไม่งั้นก็ได้รับจากกำหนดของ GM นะครับผมก็มันก็ไม่ได้ยากหรอกครับผมก็แต่ที่แน่ๆ skin นี้ GM นำกลับมาแจกฟรีแบบถาวรนะครับที่เซิร์ฟนอกนะครับท่านผู้ชมเออบอกเลยว่าสวยแล้วก็แรงนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็มีโทเค็นสัญลักษณ์นี้นะครับผมอยู่หกโทเค็นด้วยกันเดี๋ยวเราจะมาแลกนะครับผมอันนี้ก็สามารถแลกเป็นของกล่องสุ่ม skin ปืนต่างๆได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะแลกให้ดูนะครับผมนี่เลยอ่ะอันนี้ก็ได้รับมาทั้งหมดสามวันนะครับท่านผู้ชมก็โอเคกดโอเคไปนี่เลยนะครับผมก็ได้รับมาแล้วนะครับผมอ่าสำหรับ skin ปืน Skull Hunter นะครับผมเซิร์ฟนอกนะครับนำมาแจกฟรีแบบถาวรเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับ skin ปืนนี้นะครับผมโอเคเราไปดูของแจกชิ้นต่อไปในเซิร์ฟนอกกันเลยดีกว่าครับไปดูกันเลยก็นี่เลยครับผมเป็นไอเทมทั้งหมดนะครับผมที่เซิร์ฟนอกกำลังแจกกันแบบอย่างกระหน่ำเลยนะครับผมทุกคนบอกเลยว่าแต่ละชิ้นมีแต่ของเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าเนี่ยครับผมเริ่มตั้งแต่ตั๋ว diamond นะครับผมทั้งหมดสิบใบแล้วก็ตั๋ว อี โว สิบใบนะครับผมแล้วก็ชุดนะครับผมเป็นชุดแฟชั่นฟรีถาวรนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับผมแล้วก็โทเค็นที่เป็นสัญลักษณ์เป็นป้ายอย่างนี้แล้วก็จะเป็นรูประเบิดอยู่ตรงกลางนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูว่าโทเค็นนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมแล้วก็ตัวละครใหม่นะครับที่มีชื่อว่าดาชานะครับผมก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคน let's go นี่นะครับผมจะเป็นชุดแพ็ก Late Night นะครับผมเป็นชุดแฟชั่นใหม่นะครับบอกเลยว่าสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมโอเคไปดูกันนะครับนี่ครับผมสำหรับชุด Late Night นะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับผมคล้ายๆชุดมูลาดในเกม rov นะครับท่านผู้ชมอ่าก็สวยในระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นชุดฟรีที่สวยมากๆเลยนะครับผมเป็นชุดแนวคล้ายๆพวก Assassin นะครับผมอ่าเป็นชุดแนวอ่านักฆ่า Assassin ประมาณนี้นะครับผมสวยมากๆเลยนะครับบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกอีกแล้วนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับผมอ่าก็สามารถแยกได้ทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับผมก็จะมีอ่าทรงผมแล้วก็รองเท้านะครับแล้วก็ผ้าแล้วก็เสื้อนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับและนี่ก็จะเป็นภาพเต็มๆนะครับบอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าครับ let's go และนี่ก็เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางอ่าเซิร์ฟนอกเขาแจกนะครับผมเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าดาชานะครับผมทุกคนสำหรับตัวละครนี้นะครับผมก็จะมี skill ติดตัวเป็น skill ที่มีชื่อว่า Party Girl นะครับผมเป็น skill ติดตัวนะครับมาดูว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็ลด damage ที่ได้รับจากการตกจากที่สูงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดอัตราการดีดของปืน หกเปอร์เซ็นต์ ลดแรงดีดสูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้จะเป็น skill ติดตัวของเขานะครับผมก็เวลาตกจากที่สูงจะไม่เจ็บนั่นเองนะครับผมทุกคนก็เป็น skill ที่แบบเอาไว้ใช้ในการกระโดดจากที่สูงนะครับท่านผู้ชมโอเคต่อไปท่านผู้ชมมาดูโทเค็นนี้นะครับว่าโทเค็นนี้ทำอะไรได้นะครับผมโทเค็นนี้นะครับสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็น skin ice wall แบบฟรีๆได้นั่นเองครับผมเฮ้ยและต้องบอกเลยนะครับว่าแต่ละ skin เนี่ยบอกเลยว่าเคยขายในราคาแพงๆมากๆเลยนะครับและที่สำคัญมี skin ice wall ที่เป็น skin นิวเคลียร์ด้วยนะครับเป็น skin ที่หลายคนต้องการด้วยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า skin นี้ผมยังไม่มีเหมือนกันนะครับตอนนี้ GM นำมาแจกฟรีนะครับบอกเลยว่าโอ้โหสุดจัดจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามี skin ice wall skin ไหนบ้างที่สามารถแลกได้นะครับผมทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าครับและนี่คือทั้งหมดนะครับที่เราจะสามารถแลกได้นะครับท่านผู้ชมอ่าแต่ละ skin เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับผมเนี่ยว่าจะเป็น skin มังกรเนี่ย skin นิวเคลียร์ครับผมเป็น skin ที่ใครหลายคนอยากได้นะครับผมอ่า skin นี้บอกเลยว่าผมยังไม่มีเหมือนกันนะครับผมสวยมากเลยนะครับผมสายฟรีเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะครับผมท่านผู้ชมบอกเลยว่าอีกไม่นานนะครับผมกิจกรรมแจกก็จะเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผมตอนนี้เซิร์ฟนอกบอกเลยว่าแจกกันกระหน่ำมากๆเลยนะครับตอนนี้นะครับยิ่งทุกวันนี้ก็นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ขึ้นทุกวันนะครับผมก็จะมีกิจกรรมอัปเดตมาตลอดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Garena Free Fire นะครับผมโอเคแต่โทเค็นหนึ่งสามารถเลือกได้หนึ่ง skin เท่านั้นนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแจกของฟรีของเซิร์ฟนอกนะครับบอกเลยว่าแจกกระหน่ำมากๆแล้วแต่ละไอเทมที่นำมาแจกเนี่ยมีแต่ไอเทมที่แบบสวยๆแล้วก็ราคาแพงๆทั้งนั้นนะครับผมท่านผู้ชมเนาะก็บอกเลยว่าเซิร์ฟไทยรอ อีกแค่นิดเดียวครับผมเดี๋ยวก็จะเข้ามาแล้วนะครับผมแต่ว่าแต่ละกิจกรรมจะเข้ามาเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องรอดูที่ จี เอ็ม ของไทยนะครับว่าจะนำเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับผมในช่อง J-Play ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่าช่วยกันกด sub ให้ถึง หนึ่งพัน sub ไวๆนะครับผมจะได้รีบมาแจกของกันนะครับท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เดินทางมาถึง หกร้อย Subscriber แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรจะมาอัปเดตท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ